พ่อลูกปั่นโป
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์
ช่วงพ่อลูกปั่นโปร วันนี้เนี่ยนิกเล่งหงเนี่ยจะมาขอนำเสนอเลยนะฮะโปรโมชั่นเด็ดๆที่ท่านผู้ชมชมแล้วเนี่ยต้องตามไปใช้โปรโมชั่นอันนี้เลยครับเพราะว่าโปรโมชั่นที่เราจะเตรียมมาเนี่ยเป็นโปรโมชั่นที่เด็ดๆทางนั้นเลยท่านผู้ชมกับร้านนี้นะครับหมูหมักกั้งให้หมูหมกกุ้งให้หมูหมึกกุ้งให้ถูกแล้วนี่หว่าร้านนี้เลยนะเด็ดมากๆเลยเป็นร้านหมูกระทะ Rooftop ด้วยนะท่านผู้ชมและที่สำคัญของเขาเนี่ยอยู่ดาดฟ้าโครงการเดอะฮับถนนพหลโยธินนั่นเองอยู่แถวอารีสะพานควายใกล้ๆในเมืองเลยโปรโมชั่นในวันนี้เนี่ยก็เหมือนทุกสัปดาห์เลยนะเวลาจะไปใช้บริการเนี่ยคุณผู้ชมต้องบอกที่ร้านก่อนนะว่ามาจากรายการกินเที่ยว Around the World หรือว่ามาจากเฮียซ้งเล่งหงกับนิกเล่งหงคุณจะได้รับส่วนลด 15% กับ 3 เมนูขายดีของเขานั่นก็คือชุดเล็กหมูหมึกกั้งนั่นเองครับผมเฮ้ยชุดเล็กหมูหมึกกุ้งสิถึงจะถูกนะฮะในชุดเล็กหมูหมึกกุ้งเนี่ยนะครับก็จะมีเซ็ตผักเนี่ยแถมไปด้วยนะฮะผมในราคา 399 บาทครับแต่ว่าถ้าแจ้งมาจากรายการเนี่ยเขาจะลดไปเลยนะเหลือเพียงแค่ 339 บาทเท่านั้นเองนะครับและเซตที่ 2 ของเขานะครับนั่นก็คือชุดหมูล้วนนั่นเองนะผู้ชมชุดนี้เนี่ยก็จะมีเซตผักเหมือนเดิมนะจากราคา 429 บาทลดเหลือเพียงแค่ 364 บาทเท่านั้นแล้วก็ชุดสุดท้ายเลยเป็นชุดใหญ่หมูหมึกกุ้งกับเซตผักนั่นเองนะครับผมราคาเนี่ยจาก 589 บาทลดไปเลยเหลือเพียงแค่ 499 บาทเท่านั้นนะผู้ชมไม่ใช่แค่อาหารอร่อยบรรยากาศก็แบบอยู่บน rooftop นั่งแบบบรรยากาศชิลๆดูวิวเมืองสวยๆเป็นอะไรที่ perfect มากๆเลยนะครับยังไม่หมดเท่านี้นะเขายังมีน้ำจิ้มรสเด็ดนะฮะไม่ว่าจะเป็นซีฟู้ดดั้งเดิมก็ยังมีเมนูทานเล่นที่ต้องสั่งไม่ว่าจะเป็นเกี๊ยวทอดยำวุ้นเส้นหรือว่าจะเป็นเฟรนช์ฟรายบอกได้เลยว่าเด็ดสุดๆร้านนี้กับร้านหมูหมึกกุ้งหมูกระทะ Rooftop นั่นเองนะครับผมโปรโมชั่นนี้เนี่ยมีกันตั้งแต่วันนี้นะฮะจนถึง 30 เมษายนนี้เท่านั้นนะท่านผู้ชมย้ำกันอีกสักทีหนึ่งนะเดี๋ยวไปใช้บริการกันไม่ถูกต้องนะครับติดต่อกันได้เลยที่ช่องทางนี้ครับ